สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงเอกมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้โอ้ยเมื่อยแฮงครับพี่น้อง เพาะต้นยางพารานะครับ เพาะต้นยางพาราปลูกเอง สาเหตุที่เพาะเองบ่มีหยังครับ ลุงเอกบ่มีเงินซื้อต้นเบี้ยพันธุ์นะครับ ก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือ เอาถอนนะครับ ถอนต้นเอ่อ เม็ด มาเพาะเองนะครับไปเดี๋ยวลุงเอกสิพาไปเบิ่ง นี่ครับคือต้นยางที่ลุงเอกสิเพาะไว้ปลูกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ปีนี้สองห้าหกแปดเพาะไว้ปลูกปีหน้านะครับนี่ นี่คือต้นยางที่ลุงเอก ถอนจากไร่นะครับ ถอนจากไร่มาเพาะเอง สำหรับพันธุ์ที่ลุงเอกเลือกมาเพาะนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ สองห้าหนึ่ง พันธุ์สองห้าหนึ่งนี่ให้น้ำยางหลายนะครับ หลายคนอาจสิสงสัยว่า เพาะแล้วมันสิเกิดบ่ มันก็เกิดคือเก่านะครับพี่น้อง เกิดแล้วน้ำยางก็ออกดีนะครับ เพราะว่าญาติพี่น้องลุงเอกก็ ประสบผลสำเร็จมาหลายคนแล้วนะครับ โดยวิธีการเพาะต้นยางปลูกเองนะครับ สุดท้ายนะครับพี่น้อง ไม่ลองไม่รู้ สู้ไปนำกันครับ เกษตรกรยางพารา